อังกฤษยืนยันเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐขัดข้อง การต่อสู้ระหว่างนักเลงต่างถิ่นมหาอำนาจขาใหญ่ตะวันตกกับนักเลงเจ้าถิ่น Yemen ยังคงมีประปราย วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยงานปฏิบัติการกองทัพเรืออังกฤษรายงานว่าได้รับรายงานการโจมตีเรือสินค้า ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสามออเมริกาอังกฤษอิสราเอลเหตุเกิดอยู่ห่างจากเมืองเอเดนประเทศ Yemen ไปทางตะวันตก เจ็ดสิบ ไมล์ในทะเลอาหรับ บริษัทรักษาความปลอดภัยทางทะเลแอมเบรของอังกฤษยืนยันว่าเรือถูกไฟไหม้พังเสียหาย หนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟของอังกฤษรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Eisenhower ของสหรัฐ ตกอยู่ภายใต้ความทนทุกข์ทรมานจากภัยคุกคามอาวุธสุดล้ำไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเหนือเสียง Yemen พัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่โคลนนิ่งเทคโนโลยีของอิหร่าน รวมทั้งขีปนาวุธร่อนและโดรนส่งผลให้เรือบรรทุกเครื่องบินดังกล่าวกำลังประสบปัญหาขัดข้อง การบำรุงรักษาตามแผนเดิมหนึ่งเดือนถูกขยายเพิ่มเป็นเก้าเดือนสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลว ในระบบการป้องกันภัยทางอากาศและความสามารถในการโจมตีเชิงรุกของกองทัพฮูตี แม้สหรัฐจะก่อกวน Yemen ไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ครั้งและการยิงขีปนาวุธไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย ลูก อาวุธเทพและทรัพยากรอื่นๆของเรือรบในกองเรือขนาดใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่มีเรือรบระหว่างประเทศลำอื่นๆในทะเลแดงที่สามารถเอาชนะขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงได้ ความสามารถของกองทัพฮูตีในการปรับตัวและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและอาวุธโจมตีที่หลากหลาย พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพต่อการเผชิญหน้ากับปฏิบัติการโพไซดอนอาเชอร์ของอเมริกา จึงเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐจะบรรลุเป้าหมายการส่งทหารภาคพื้นดินไปต่อสู้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ในทางการเมือง การใช้กำลังทางทหารของสหรัฐในทะเลแดงไม่ช่วยแก้ไขสถานการณ์แต่กลับทำให้ยุ่งยากขึ้นอีก สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของอเมริกาในการอารักขาเส้นทางเดินเรือทางทะเล ปริมาณการขนส่งสินค้าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจโลกและทำให้ราคาสูงขึ้น วิเคราะห์ว่าจากการยืนยันของอังกฤษเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวโดนอาวุธ Yemen โจมตีพัง แต่รัฐบาลสหรัฐเขินอายกระอักกระอ่วนใจที่จะยอมรับเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชน แต่ก็ยังแก้ไม่ตกต่อปัญหาการซ่อมแซมนี้จึงขยายเวลาจอดซ่อมจากเดิมหนึ่งเดือนเพิ่มเป็นเก้าเดือน เรือยักษ์ลำนี้สร้างและถูกปล่อยทะเลเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ช่วงที่สหรัฐแพ้สงครามเวียดนามเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว สมัยนั้นการสื่อสารยังใช้โทรเลขรหัสมอร์ส เทคโนโลยีระบบเครื่องยนต์เป็นรุ่นคุณปู่ แม้จะอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆมาหลายครั้งเรือนี้ลอยน้ำมาได้ห้าสิบปีและเดินทางไกลได้ก็ถึกมากแล้ว เมื่อนักเลงคุณปู่ต้องมากรำศึกจริงๆกับนักเลงรุ่นหลานที่ใช้เทคนิคโยนลูกยาวอาวุธไฮเปอร์โซนิก ประเคนใส่ไม่ยั้งนานติดต่อกว่าหกเดือนส่งผลให้คุณปู่น่วมช้ำทั้งตัวจนทรุดเข้า ไอ ซี ยู ยาวแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป